สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ ชาวแท็กซี่ทุกท่าน เป็นยังไงวันนี้เจอปัญหาโควิดเข้ามาหาเงินยากกันไหม ส่วนผมวันส่วนผมวันนี้ยอมรับว่า หาเงินยากเหลือเกิน เปิดแอปทุกอย่าง ยังแทบจะไม่ได้ ก็เลยหันมาทำคลิปลง YouTube เผื่อพี่น้อง ติดตามให้พอสร้างรายได้หน่อย วันนี้ผมจะลำให้ฟังชื่อลำว่า แท็กซี่ขี้โม้ ลำสนุกสนุกบ่ได้กระทบผู้ใด ฟังเบิ่งครับพี่น้อง มงคล หนองบัวลำภูแต่ง โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องรวย บุญบ่รวยมาสิหัง มันเป็นดังหนุ่มแท็กซี่ที่ผมนี่ สีโอลามที่ผมนี่ สีโอลาม โฮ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 โอย ละนาม แล้วบัดนี้เบื่อเห็ดนะว่ามันแรงค่าปุ๋ยแพงเขาหน่อยค่า เก็บเกี่ยวมาไข่บ่คุ้มทุนข่อยที่ใส่ไป เลยปรึกษากับน้องอ้ายเฮาสิอยู่จังใดกัน จึงสิหาเงินทานใส่ใจกันทุกวันมือ หรือสิจำหน้าไว้เอาเงินไปซื้อรถขี่เงินเขาสาว่าแท็กซี่มีเงินใส่ใจทุกคน พี่อันนั้นพ้นว่ามันกลัวปนคนเอิ้นขี่บ่มีหยุด แม่ปาบีเมียลุงพุทธเล่าสู่ฟังเมื่อวานนี้ แม่นอีหลีเด้บักลาไปหน้าหน้ารับฝรั่งมันขึ้นนั่งไกลๆจกให้เถื่อละพาอัน คันมึงบอกขี้ข้านให้ไปลั่นสนามบิน รับจนวินไปไกลๆสินับไว้ที่เงินใส่ พูดพูดฟิตฟอไฟได้ไปสีโลอมต้มฝรั่งปะสายังมือมือหน้าเขาหาได้มือเครื่องแสน มือขั้วแขนแม่เท่าได้เฝ้าเล่นใส่ท้อโกสอ ขอใบโนโสสามอีแม่ยายประกันไว้ บ่ทันโดนก็เลยได้เงินสมใจซื้อรถขี่เลยมาขี่แท็กซี่สามปีแล้วที่ขี่มา เงินหามาหอดว่าไกลใส่นี่เพิ่นเลยมันจูบ ผมมาลุบคักเด้ย้อนเสือคำดอกคนโม เจอกับตัวจนลงห้องแม่เฒ่าจองกฐินอยู่ ขั้นเขายึดหน้ากูมึงอย่าอยู่เด้อคำฟ้า สิเอาผ้า แม่นผ้าหัวสิเอาผ้า ผ้ากะบานเอ ละไน โฮโอโฮโอโฮโอโอย ละนาม ครับผม ครับ ขอบุญขอบคุณเพื่อนเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาฟังเด้อ ถ้าถูกอกถูกใจ อยากฟังคลิปลำใหม่ๆ หรืออยากให้มีเสียงแคนหน่อยเมื่อหลังผมสิ อัดให้ลำสิลำอัดให้ฟัง อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง มงคลแท็กซี่ ครับขอบคุณหลายๆครับกดไลค์กดแชร์แน่ ครับ